แล้วเนี่ยอ่ะ
ครับ
เอาเนี่ยเอาขึ้นไป
ผมครับ
ผมจะบอกนายว่าหมื่นนึง
อ๋อ
ว่าไอ้นี่ของผมจะเอาหมื่นนึง
ครับ
เอาคืนไปค่าน้ำมัน
ครับ ครับครับ
ผมจะบอกนายให้แค่นั้นเอา
ครับครับ
น้องลูกหลานขอค่าน้ำมันค่าข้าวกลับไป
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เราต้องดูแลตัวเองด้วย คือดูแลตัวเองก็คือทำงานทำงานไม่ใช่ว่าจะเอาไป มัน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 เสียไปหมดทั้งโรงพักเลยแหละ แต่ถ้ามันไม่มีข้อมันไม่ใช่ความ
จะเป็นรถอีแตนรถอีแต๊กครับ
ค่ะค่ะ
บรรทุกมัน
แต่พวกหนูก็ยังชื่นชมทางหนองสวงเราอยู่นะคะอย่างกรณีที่ให้ชาวบ้าน
อ๋อ
เรื่อยๆพวกผู้ประกอบการก็บรรทุกมันอะไรไม่ไม่อยากให้
อืม
อืม
ลงคลิปนะ
ค่ะ
ให้ถ่าย
อ๋อ
นะคะ
มีส่วนมากก็เป็นมันแล้วก็ข้าวอ้อยก็เป็นฤดูของมันครับฤดูก็จะมีช่วงว่าเป็น เป็นตำรวจจริงไหมหรือว่าตำรวจที่ไหนหรือว่ามันเหตุเกิดมันอยู่ตรงไหนจุดไหนแต่ว่าในคลิปเขาก็บอกว่าหนองสวงตรงนี้
หนองสวงมัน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 คือมันจะพูดยังไงก็ได้ใช่ไหมท่านมองว่าอย่างนี้ว่าทีนี้พอมันมาถึงณหนองสวงเรานี้ทางผู้กำกับเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็กำลังตรวจสอบอยู่
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผม
อืมแต่แต่ในภาพเราก็ไม่เคยคุ้นเคยกันเลยใช่ไหมครับว่าหน้าตาไม่คุ้นเลยใช่ไหม
มันมันแวบแวบแวบเดียวอ่ะผมก็เลยจำไม่ได้ว่าเป็น เป็นตำรวจหรือเป็นใครนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ขอตรวจสอบดูอีกสักวันสองวันก็น่าจะมีข้อมูลได้ข้อมูลครับที่ชัดเจน
ปกติจะเป็น
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ